สมณบุณฑริกหรือสกทาคามี ภิกขุทั้งหลายบุคคลสี่จำพวกเหล่านี้มีปรากฏอยู่ในโลก สี่จำพวกอะไรบ้าง คือสมณมัจจละ สมณบุณฑริก สมณปทุมะ สมณสุขุมาร ภิกขุทั้งหลายก็สมณะผู้ไม่หวั่นไหวเป็นอย่างไร ภิกขุในธรรมวินัยนี้เป็นโสดาบันเพราะสังโยชน์สามสิ้นไป มีความไม่ตกต่ำเป็นธรรมดาเป็นผู้เที่ยงจะตรัสรู้ได้ในกาลเบื้องหน้า บุคคลเป็นสมณะผู้ไม่หวั่นไหวเป็นอย่างนี้แล ภิกขุทั้งหลายก็สมณะบุณฑริกเป็นอย่างไร ภิกขุในธรรมวินัยนี้เป็นสกทาคามีเพราะสังโยชน์สามสิ้นไป และเพราะราคะโทสะโมหะเบาบาง จะมาสู่โลกนี้อีกครั้งเดียวเท่านั้น แล้วจะทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ บุคคลเป็นสมณะบุณฑริกเป็นอย่างนี้แล ภิกขุทั้งหลายก็สมณะปทุมะเป็นอย่างไร ภิกขุในธรรมวินัยนี้เป็นโอปปาติกะ เพราะโอรัมภาคิยะสังโยชน์ห้าสิ้นไปจะปรินิพพานในที่นั้น มีอันไม่กลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดา บุคคลเป็นสมณะปทุมะเป็นอย่างนี้แล ภิกขุทั้งหลายก็สมณะสุขุมารเป็นอย่างไร ภิกขุในธรรมวินัยนี้กระทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันหาอาสวะมิได้ เพราะความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายด้วยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบันเข้าถึงอยู่ บุคคลเป็นสมณะสุขุมารเป็นอย่างนี้แล ภิกขุทั้งหลายบุคคลสี่จำพวกเหล่านี้แลมีปรากฏอยู่ในโลก